สวัสดีครับ Hey bro, you good? สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมแน่จากวาง ซอยชุบใจที่เพพัง ลาบานางคนไข้สิเป็นไปได้บ่
ผมอยากให้ไอ้สตีฟเราแปลให้นะครับว่าเพลงว่าหันมันแปลว่าไหนผมมักมากแต่ว่าคันบอกเป็นภาษาอังกฤษมันก็สิเท่ได้เนาะเดี๋ยวให้เราซอยแปลผมหน่อยอยู่ครับ ได้อยู่ครับไอ้โอ้โห โจทย์ยากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้สตีฟช่วยแปลให้แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมว่าผมต้องแปลจากภาษาอีสานเป็นภาษาไทยก่อน เพราะว่าค่อนข้างจะเข้าใจยากนะครับ เจ้าผู้งามโอ้ยปานแต้มเธอช่างงดงามดั่งภาพวาดอ้ายขอแนมแน่จากวางนะครับ จะแปลประมาณว่าพี่ขอมองน้องชัดๆได้ไหมครับซอยสุขใจที่เพพังก็จะแปลเป็นภาษาไทยว่าช่วยรักษาหัวใจที่แตกสลายของพี่ได้ไหมประมาณนี้ครับ ลาพะนางคนไข้นะครับ ลาพะนางคนไข้จะแปลว่านวลน้องคนงามอย่างนี้ก็ได้นะครับสิเป็นไปได้บอท่านอายสิขอมาเคียงกายนะครับ เป็นไปได้ไหมถ้าพี่อยากจะขอน้องมาเป็นแฟนพี่หรือว่ามาอยู่เคียงคู่ขั้นเจ้าบ่มีไผก็ถ้าน้องไม่มีใครนะครับ ก็มาอยู่กับพี่ได้ไหมประมาณนี้ครับ ช่วยแปลให้หน่อยนะครับ This is a big project to handle, but yeah, I'll try. Can you say it in Thai so I will translate it to English? เสียวใจ เธองดงามดั่งภาพวาด You're stunning like a painting. พี่ขอมองหน้าชัดๆได้ไหม Can I have a closer look at you? ช่วยซ่อมแซมหัวใจที่แตกสลายของพี่ได้ไหม Can you heal my broken heart? นวลน้องคนงาม Beauty จะเป็นไปได้ไหม ถ้าพี่จะขอน้องมาเคียงกาย Is it possible to ask you to be mine? ถ้าน้องไม่มีใคร If you have no one. That's it there, Chai. Is it good? โอเคเนาะคุณผู้ชมทางบ้านโอเคนะครับ อันนั้นก็คือคำแปลทั้งหมดของเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาเพลงอีสานมาแปลให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ You're stunning like a painting. Can I have a closer look at you? Can you heal my broken heart? Beauty. Is it possible to ask you to be mine if you have no one?
เจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมแน่จากวาง ซอยชุบ